โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ไม่เฟย์เพื่อนมีของงานดำไง
อ๋อ
เล่นนานตอนมาแล้ว หนูไปหนูเมื่อกี้หนูไปขายได้มาแปดร้อย
เดี๋ยวไปไหนต่อไหมน่ะ
หนูเหรอ
ใช่
หนูน่าจะ
ป้า
ตมแล้ว
ไปแล้วป้ามึนวันนี้
หิว
ถามอะไร
ขอสั่งอะไรกินแป๊บ
เออมันมีคำมันมีคำถามอยู่แหละแต่ป้าคิดไม่ออกเลยตอนเนี้ย
เพื่อนอยู่ไหนกันเล่นอะไรไหม
เล่นเกลเล่นมาล่ะ
ไปเล่นอะไรเฟย์
เกลบอกว่า
ไปเล่นอะไรใช่
ได้หมดเล่นลงเล่นลูป
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราเก็บรถไปด้วย เพื่อนใครยังเล่นมานั่งรถเกลเปล่า เออปิ่นอาจจะต้องไปแล้วพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า จอดแป๊บนึง ปิ่นยังไม่ส่ง quest นะ จริงด้วยสิ
พี่สาว
ว่าไงนะ
พี่สาวทำอะไรตอนนี้ครับ
ไม่ได้ทำอะไรค่ะมารอรับเฟย์
อ๋อ มากันกี่คนเหรอครับ
อะไรนะ
มากันกี่คนเหรอครับผม
มา มาคนเดียวค่ะแต่ว่ามารับเพื่อน หนึ่งคน
เป็นเพื่อนที่ดีจริงๆเลย พี่สาวชื่ออะไรนะครับ
หนูชื่อมิเกลค่ะ
ดีครับผม
มา ลันต่อ
แล้วป้าครับ
เจอ
take care ครับผม
ไปเล่นปูนมาละปูน
เนี่ยพวกเนี่ยเอามันขึ้นรถมาเร็วเนี่ย
เพื่อนขึ้นรถ เพื่อนขึ้นรถ
รถ
ไปไหน ไปเล่นลู
ไปลันไปลัน
ขึ้นมาว่างสอง
เสียงใครวะเมื่อกี้ เพื่อนเราเหรอ
แล้ว ใครวะ
เพื่อนเราปะ
ฟีฟ่าเหรอ
ใช่เพื่อนเราปะ
ใส่เสื้อแก๊งเราอะใช่สิ
ไม่ใช่ปิ้งปะ
ไอ้ปิ้งเหรอ
เหมือนไอ้ปิ้งเลยวะ
ไอ้ตุ้ง
เหมือนไอ้ปิ้งมากกว่า อาพิชาตุ้งไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ถ้าควักมีดเนี่ยไอ้ปิ้งแน่ๆตุ้งมันไม่ทำแบบนี้หรอก
เพื่อน เพื่อนมีงานฮึมแลนส้ม งานฮึมแลนส้มโอ้กำลังจะโก
ฮะ
บอกให้เพื่อนหลอก
ไอ้เฟ
เพื่อน หลอกให้เพื่อน
มากันตึม งานฮึมแน่แล้วเราเลยแลนส้ม
เร็วๆ
กับใครอ่ะเขาจะแทงกันแล้ว
อ้อไป
ไปมาไม่ทันช็อตนี้ไม่รู้ด้วยนะ เออพี่ยูตอมอกับพี่เจเด้อ
เฟ วันเกิดพี่ไปไอพี่ไปที่อยู่ข้างพี่ปิ้งเมื่อกี้
ฮะ
เออ
ใช่เหรอ
ใช่
งง ไปไหน
นั่นไงพี่ไปอ่ะเนี่ย เนี่ยใช่ไหมพี่ปิ้ง
ใช่
แล้วทำไมปิ้งเสียงเป็นแบบนี้
Happy birthday เร็ว
คนนี้
เราจะเซอร์ไพรส์อะไรเพื่อนเปล่า
หมายถึงว่ามันเกิดหลังเที่ยงคืนนี่ใช่ไหม
แล้วนี่ไงเที่ยงคืนแล้วนี่ไงวันที่สองเนี่ย
อ๋อ งั้นก็ต้องเรียกเพื่อนมารวมก่อนไหม
เพื่อนรวมแลนส้ม
มันไม่ได้อยู่ในวอแกพูดไปเลย
เพื่อน
วันเกิด
มา Happy birthday พี่ไปกันวันเกิดไป แลนส้มแลนส้ม
ไปไหน
ใช่มันเหรอวะ
แก๊งเรา
มันเห็นไม่เห็นหน้าแกอะ มันไม่ได้ใส่กำไรดูมีมีกำไรเปล่า
ใช่มันเปล่าวะ
เออ มันใส่กำไรเปล่า
ก็พี่พี่เบอร์เดิมเมื่อกี้ไม่ใช่ยังไง
เออใช่มันปะ
ใช่ พี่พี่เบอร์เดย์มันเมื่อกี้ไก่บีหลังแลน ไม่ใช่ได้ไง
แล้วมันทำอะไรยื่นมือเหรอ
ไปไป ไป ไป ไปไป
เกลแล้ว
ไป
โอเค
ทำอะไร
แล้วพี่เบิร์ดเมื่อไหร่ได้กลับมา
นั่นแหละ ไม่รู้ได้กลับมาแล้วเห็นบอกแต่ไม่มา
อ้าว
อืม
ไปไปไม่เข้าวอลเหรอ
สรุปไม่ได้โดนใช่ไหม
ก็คือไม่โดนแล้วแต่ไม่มาตอนเนี้ยก็คือไม่มา
ไม่เมื่อกี้เมื่อมา
เออเออให้อภัยกันได้ให้อภัยกันได้
เมื่อกี้ไปได้ไปทำอะไรใครบ้าง
เอาแล้ว
ไม่ได้ทำเพิ่งเพิ่งมาไปข้างนอกมา
แต่เพื่อนมาฟ้องนะ
ไปแหลมอะไรเปล่า อีกแล้วนะ อีกแล้วนะสไป
พี่ไปหลายรอบแล้วเฟย์
ไม่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เข้าประเทศเลยนะ
มีคดีหลายเรื่องแล้ว
เมื่อวันก่อนนะพี่ได้ไปพูดอะไรไม่ดีกับคนอื่นหรือเปล่าแก๊งอื่นอ่ะ
ไม่มีมีแต่ไอ้นี่ที่เคลียร์ไปแล้วไงล่าสุดอะกับพี่นิ่งอะตรงแลนอะ
แต่ว่าเหมือนเขาติดนะ
ใคร
ติดตรงไหนอะเฟ
อืม
คนอื่นไม่รู้
เขาบอกว่าเขาจะมาเอาเรื่องไอ้ไป
โอ้
ไม่ใช่แค่ไปพวกเราด้วย
โอ้
แต่ว่าเรื่องมันเกิดเพราะพี่ไป พวกเราก็เลยโดน
ยังไม่ได้มีเรื่องกับใครเลยนะนอกแก๊งอ่ะ ไม่เจอเลย
แล้วเขาจะมาพูดได้ยังไงอย่างนั้นน่ะ
แก๊งอะไรอ่ะ
อยากรู้ไหมแก๊งไหน
แก๊งอะไรอ่ะ
คนที่เอาเรื่องอ่ะ
กูเตรียมเค้กเลย
ก็คือไปจำในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้เลยถูกเปล่า
ไม่ไปไม่ได้คุยกับใครเลยแบบมีเรื่องกับใครนอกแก๊งอ่ะไม่ได้มีเลย
เกลบอกเลยเกลพูดไปเลย
ให้พูดเลยเหรอ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
Happy birthday นะพี่ไป Happy
Happy birthday to you
สามสองแปดสี่ค่ะ
สามสองแปดสี่นะคะพี่พี่
ขอบคุณค่ะ
สามสองแปดสี่เพื่อนเพื่อนสามสองแปดสี่
ให้อะไรวะ
สามสองแปด
สองแปดสี่
สามสองแปดสี่เออ
สามสองแปดสี่สามสองแปดสี่
เอาไปเลยเอาไปเลยกล่องซ่อมเรือ
เอาไปเลยเอา
เอาไปเลย มาเชทอง
เออ
เจ็ดวัน
บัตรเอ็กพายเอาไปเลย
เฮ้เฮ้เยอะเยอะเยอะ
กล่องซ่อมไฟเอาไปเลย
ขอบคุณค่ะ
เหล็กเอาไปเลย
ไม่อันนี้ทิ้งขยะปะอะ
กระทงกระทงเอา
อันนี้ทิ้ง
อุตส่าห์ให้ชองสวนนะเนี่ย
ขอบคุณครับไอ้รู้ได้ไงอ่ะไม่ได้บอกใครเลยนะนอกจากไอ้ปิ้งกับไอ้ปิ
กูบอก
เออ
บอกไอ้กินเถอะเป็น
ครับ
เอาไปว่ายน้ำเอาไปเลย
นะพี่มีความสุขมากๆค่ะ แล้วก็ขอให้สมหวังดังปรารถนาถ้าทำอะไรอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
เป่าเค้กเป่าเค้ก
ครับ
ก็เป็นเด็กที่น่ารักเป็นพี่ที่น่ารักในเบบี้บีไปนานๆค่ะ
เย้สิบแปดขวบแล้ว
พี่ ขวบนะยี่สิบแปดใช่ไหมยี่สิบแปด
ขวบ
ยี่สิบแปดขวบยี่สิบแปด
กระเป๋าอะไร
กระเป๋า
พี่ไปยี่สิบแปดขวบนะ
ไอ้สิบแปดขวบเต็ม
ก็ต้องเรียกพี่ไปอยู่ดีว่าปีนี้หนูสิบหก
พี่ไป
ก็
อะไรนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่สิบแปดอายุสิบแปดมันเป็นยังไง
ไม่ใครมันทิ้งขยะปลาหมึกอะไรอ่ะ
เอ้ย ใครทำแบบนั้นวะ
พี่เจสามสิบแปดแล้วไม่ใช่เหรอ
เกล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 
ความจริงมาพูดอย่างนี้ไม่ได้เล่นกันไม่ถึงตายเกลจะเอาเรื่อง
กูแก่คนเดียวเลยวันนี้กูแก่คนเดียวเลย
เกลอย่าเอา เกลเกลอย่าเอาเรื่องข้างนอกมาพูดข้างในสิ
เออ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 
สิบแปดโอเคสิบแปดสิบแปด
กูแก่เองก็ได้คือ เออ กูเลขหนึ่งเอ้ยเลขสามอยู่คนเดียวเออเอออะเลขหนึ่งกันหมดเลยนี่
เปนี่คืออะไรอ่ะ
หนูก็อยากจะบอกพี่ไปว่า happy birthday นะพี่
อืม
ขอให้พี่อ่ะ
อืม
กระเป๋าอะไรแล้วนะ
สามสองแปด
มันเป็นอย่างนี้มาตลอด
ปิ่ง
ปิ่นแกยังไม่ได้ไปรับ quest ปะ
ปิ่งเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
เนี่ยมันให้
ตอนเนี้ยสามสามเก้าเก้าเลขกู
มีแท็กแล้วในตัว
เออหนึ่ง
กูจะส่งเบ็ดตกปลาให้มึงกูไปกดใช้เฉยเลย
เปมันมึนจัดเลยอ่ะ
เออ
งั้นเย็นนี้ก็ตกปลาซะคืนเนี่ย
เออนี่ก็ตกปลานะ
แล้วถ้ามีอยู่แล้วมันกดใช้เพิ่มแล้วมันจะเป็นอะไรปะ
ก็เริ่มใหม่
น้ำใหม่ปะ
อืม
ได้ยินไหมอ๋อมีหลอกผู้ชายนะ
เบ็ดตกปลาที่มันคูณสองมันคือเขียนว่าคูณสองถูกไหม ตอนนี้มีเบ็ดสองอัน
ไหนมันเกิดใครครับ
ป้า ป้าใส่เนี่ย ป้าไป
หนูเพิ่งสิบแปดขวบครับ
คนไหนคนนี้เหรอ
โอ้
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้
มีความสุขมากๆนะครับ
อยากเกิดด้วย
ไอ้ไปเป่าอะไรนะ
ลูกบีลูกบี
มึงนี่ช่างเลือกลูกเนาะฮัลโหลค่ะ พี่มีเจล
อยู่โต๊ะโป๊กโต๊ะโป๊ก
โต๊ะปองเด้งเหรอให้หนูเอาไปให้ใช่ไหมโอเค
ป้าน่ารักที่สุดเลยรู้ได้ไงว่าอยาก
ไหนไหนก็มาแล้วขึ้นรถค่ะลันลู
แล้วกูอีก
มันเขาเรียกว่า
ไปค่ะลันลูกค่ะขึ้นมา
มึงต้องเข้าใจว่ากู
วันธรรมดามึงต้องพิจารณาตัวเองนะ
เป็นหลานเนี่ยหลานโนนหนึ่งไงของพี่โร
โอนดังไปแล้วนะเพื่อนขอบคุณกูด้วย
ฮะ
กราบกู
เอาดีห้าแสนขอบคุณครับ
โอ้กล่องอาวุธเดวแพงกว่านั้นอีกเจ็ดวันน่ะ
อีกนะเนี่ย
จริงๆมาเชมาเชทอง
คืออะไรไม่ยุติธรรมวะ
ขึ้นมาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
ไปไปไป